สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
กบ สุวนันท์ประกาศข่าวดีเผยภาพลูกคนเล็กก่อนทำชาวเน็ตแห่ยินดีสนั่นปั้นลูกชายให้เป็นโปรกอล์ฟรุ่นจิ๋วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณแม่กบ สุวนันท์ซึ่งน้องณดลก็สามารถทำออกมาได้ดีล่าสุดแม่กบได้โพสต์ภาพคู่กับลูกชายพร้อมเขียนข้อความว่าแข่งกอล์ฟแมตช์ที่ห้าของณดลครับ แฮชแท็ก ที เค จี ทัวร์ สนามยากมากครับวันนี้เก้าหลุมแรกโอเคอยู่พอเก้าหลุมหลังมีช่วงจ่อยๆตอนเทๆอยู่บ้างจบที่สอง แฮชแท็ก อีบอย แฮชแท็ก Division ทู ฝึกฝนสู้ต่ออย่างหนุกหนานครับขอบคุณโปรแฟงที่ เอฟ ซี ปลื้มลุงเขียดป้าแมมที่ส่งกำลังใจมาตลอดนะครับขออนุญาตเพื่อน e-boy Division ทู ลงรูปไว้เป็นที่ระลึกครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก last newsroom dot info
ขอบคุณครับ